I don't know.

titik aku main

ใหญ่ก็่านี่มียัม่เยนี่เยนั่นนั่นมันดีเลยนี่เลยแมวจ้องอะไรได้จ้องไปไหนได้ดิโซ่เบิงเร็ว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 เออเดี๋ยวเอออ่านกันเออเด็กป้านีมาทักนีเด้อไม่ชอบเ